สวัสดีครับท่าน ผมมาที่เมืองนครศรีธรรมราช สิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือ มาสักการะ พระบรมธาตุ แล้วก็ จะต้อง ไปที่อื่น แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือจะต้องไปรับประทานขนมจีน ที่ บ้านครูนับ ขนมจีนครูนับ มีสองอย่างครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ประพฤติปฏิบัติเวลามา ในคราวนี้ ผมจะพาท่านไปที่วัดเขาขุนพนม แล้วก็อาจจะแวะไปดูการแข่งขัน นก หัวจุก ที่สถาบันราชภัฏนครศรีธรรมราช ตอนนี้ผมมาสักการะ พระบรมธาตุแล้วกำลังจะเดินทางต่อไป เชิญติดตามผมมา โดยตลอดเลยนะครับ ตอนที่ผมจะไปที่ เขาขุนพนม ก็เลยเลี้ยวเข้ามาที่สถาบันราชภัฏนครศรีธรรมราช เพราะว่าที่นี่มีการแข่งขัน นกที่เรียกว่านกกรงหัวจุก เป็นการแข่งขัน ที่ใหญ่ยิ่งมาก ผู้ซึ่งเลี้ยงนกมากันทั่วทุกสารทิศเพราะว่ามีรางวัลใหญ่คือถ้วยพระราชทานของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะฮะ อัครราชกุมารี ผมก็ได้เห็นบรรยากาศ ที่กำลังเชียร์นกของตัวอย่าง เอาเป็นเอาตาย บางคนเชียร์จนกระทั่งเสียงแหบเสียงแห้งนะฮะ คงจะต้องไปกินล่อฮ่องกวย เพื่อเรียกเสียงกลับคืนมา บังเอิญผมก็ได้พบกับ ท่านอาจารย์จันทรามาศสุพงศ์ ซึ่งเป็นผู้ จัดโครงการนี้ก็เลยเรียนท่านมานั่งคุยท่ามกลางนก กรงหัวจุก ที่อยู่ตรงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์เป็น คณบดีคณะอะไรนะฮะ
คณบดีคณะวิทยาการจัดการค่ะ
ครับ แล้วก็ การแข่งขันนกนี่นะฮะ
การแข่งขันนก
มีมายังไง
ออกเดิมทีเดียวนะคะโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์เนี่ยได้คิดจะจัดงานเพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมขึ้น
ฮะ
นะคะก็เห็นว่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกซึ่งคนพื้นบ้านนี่เล่นกันมากเลยนะคะ
ฮะ
แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมกันมากเป็นศิลปวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนท้องถิ่นในภาคใต้
ครับ
ซึ่งมีหลายจังหวัดด้วยกันนะคะ ทีนี้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเหมือนกัน
ครับ
ในการที่เขาจะเอานกมาแล้วก็มาเลี้ยงแล้วก็ศึกษาลักษณะนิสัยของนกนะคะดูความเป็นอยู่ของเขาแล้วก็สอนให้เขาขันด้วยความอดทนนะคะในการที่จะบังคับให้
อ่า
คือสามารถจะสั่งนกให้ร้องให้อะไรได้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
ครับ
ก็เลยคิดจัดแข่งนกกรงหัวจุกขึ้นมา
อันเนี้ยนะฮะ
อันนี้เป็นค่ะ เพื่อจะได้ อนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
ครับ
นะคะแล้วก็ทำให้คือช่วยยกระดับของการ เลี้ยงนกเนี่ยให้สูงขึ้น
ครับ
ด้วย ค่ะ
เข้าใจว่าคงจะประสบผลสำเร็จ เพราะตอนที่เรากำลังคุยกันนี่ยังไม่ได้ผล
ก็ ยังไม่ได้ผลค่ะ
แต่สำหรับนกที่ <coughs> อยู่แวดล้อมเรานี่เป็นนกที่เขาคัด
ค่ะ
แล้วก็ตกรอบ
ขนาดตกรอบก็ยังขันดีอยู่นะคะ
ก็เสียงยังเพราะฮะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้ต้องบอกว่าการแข่งขันครั้งนี้นะเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
จากพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะคะท่านได้พระองค์ท่านได้พระราชทานถ้วยรางวัลมาให้นะโดยการประสานงานของพลเอกกิติรัตนฉายา
ครับ
อดีตท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ค่ะ
แม่ทัพภาค 4ครับ ครับ
ท่านได้อนุเคราะห์ให้แล้วก็เพื่อให้ คนที่เข้าแข่งขันนกเนี่ยมีรู้สึกภูมิใจ
ครับ
ในระดับถ้วยพระราชทานนะคะจากความคิดเดิมที่ว่าเลี้ยงเพื่อจรรโลงใจ
ครับ
นะคะก็มาแข่งในระดับนี้ได้
เรียกว่าระดับชาติแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะระดับชาติวันนี้ค่ะมีนกแข่งเยอะค่ะ
ประเดี๋ยวผม ฮะประเดี๋ยว ครับมีนกแข่งเยอะแยะประเดี๋ยวผมก็จะคุยกับ คนที่เชี่ยวชาญแล้วก็เลี้ยงนก
ค่ะ ค่ะเขาสามารถแยกแยะเสียงได้
เขาจะทำยังไงประเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมขอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้อาจารย์ เชิญมาสักคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
วันนี้ผมได้คุยกับประธานกรรมการตัดสิน การแข่งขันนกกรงหัวจุก คือคุณประวิตรแสงทัศน์ปลัดเทศบาลตำบลหัวหินครับ
ครับกลุ่มผมนายประวิตรแสงทัศน์ ปลัดเทศบาลตำบลหินดีใจครับที่หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ได้ให้เกียรติในวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
เราก็จะคุยกันถึงเรื่องว่าการตัดสินว่านกตัวไหนที่จะเข้ารอบคัดออกมาแล้วจนกระทั่ง ได้รางวัล
ครับ
มีที่มาอย่างไง
ครับขอบพระคุณท่านครับคือนกปรอดจุกนะฮะบางครั้งเขาก็เรียกว่านกกรงหัวจุก
อ่า อ่า
บางคนก็เรียกว่านกปรอดจุก
อ่า
อยากจะกราบเรียนว่านกประเภทนี้เป็นนกที่เพาะพันธุ์ได้ นะครับและก็ การคัดเลือกนกเนี่ยเราจะมีพื้นเสียงฐานเสียงอยู่3อย่าง
อ่า
คือจะมีเสียงเล็ก เสียงกลาง
อ่า
เสียงใหญ่อันนี้คืออันดับแรกของเสียง
อ่า
นะครับจากเสียงของนกเนี่ย เราจะพิจารณาไปถึงสำนวนการร้องนะครับสำนวนการร้อง
น่ะ อ่า
สำนวนการร้องก็เหมือนนักร้องนะครับ
ครับ
เหมือนนักร้องจากสำนวนการร้องจะไปดูเรื่องของลีลารูปร่างก็เหมือนที่ท่านเคยเป็นกรรมการตัดสินประกวดนางงามนะฮะ
อ่า ครับ
จะต้องดูว่านกมันกาเป๋ไหมรูปร่างมันสวยไหมจุกมันไปหน้าไหม
อ๋อ อ่า
ใช่ไหมครับนี่คือลักษณะที่กรรมการนอกจากนั้นจะมีลักษณะพิเศษคือนกที่เป็นจอมนกเรียกว่ามีนกริกนกแจ๊ด อันนี้จะมีคะแนนพิเศษ
แน่ ฮะ
นะครับซึ่งคณะกรรมการเขาจะฟังและรู้เรื่องนะครับท่าน
ฮะ มันจะร้องยังไง
ครับ
คือสำเนียงเห็นเขาว่าอะไรจะเปรี้ยวอะไรอย่างนี้แหละนะเขาว่ามี
ครับ
อ่า
ขณะนี้ ที่รอบๆของท่านเนี่ยมีนกนะครับ
อ่า
สำนวนของนกแต่ละตัวนี้จะออกมาไม่เหมือนกัน
อ่า
เสียงของนกจะมีระดับจะไม่เหมือนกันบางตัวระยะสั้นบางตัวจะเสียงยาวเขาเรียกว่าเคลียว
อ่า อ่า
นกเคลียวนี้ก็คือนกที่มีร้องหลายพยางค์ติดต่อกัน
อ่า
เช่นจะขึ้นหน้าด้วยคำว่าจุกควิกก่อค่อยเหลี่ยว จุกควิกก่อค่อยจุกควิกก่อค่อยเหลี่ยวจุกควิกจุกควิกอย่างเงี้ยครับครับ
อ่าอันนี้
ครับ
ถือว่าเยี่ยม
ครับถือว่าเป็นนกที่เรียกร้องเบิ้ล
ลองเบิร์ด
ร้องไม่ใช่ลักษณะที่ไปเรื่อยๆหรือ เพลงเดียวมันมีแม่ไม้การร้องอยู่ด้วย
อ่า นี่
นะครับ <laughs> ครับ
<laughs> แล้วอย่างที่ร้องมาเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ผมไปมองดูกรงซะมากกว่า
ก็ครับ
แหมกรงนั้นเข้าไปหลายหมื่นนะฮะ
ครับ
มีมุกด้วยครับ
ครับ
แล้วนี่กรงนี้มีกรามช้าง
ครับ
โอ้มีอะไรต่ออะไรมีกระดูกงูมีอะไรหลายอย่าง
ครับ ครับ ครับ
นี่แสดงว่าประกวดประขันกันไม่ใช่แต่ตัวนกเท่านั้นนะครับแต่ตัวกรงเนี่ย
ครับ เป็นส่วนประกอบครับท่าน
ครับ
ส่วนประกอบของกรงนี้ก็หมายถึงว่าผู้เล่นนกเนี่ย
อ่า
มีความรักใคร่เมตตาต่อสัตว์จริงๆ
อ่า
ท่านจะเห็นนะครับปกติในการเลี้ยงธรรมดาทั่วไปที่เราปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง คือให้อาหารก็อย่างไรก็อย่างนั้นแต่ว่าที่ก้นนะฮะจะมีมูลถ่ายไว้สกปรกเลอะเทอะแต่นกประเภทนี้จะสะอาดครับท่าน
อ่า นี่
แล้วก็จะเห็นว่าทุกกรงเนี่ย
ฮะ
สะอาดกว่าที่บ้านอีกนะฮะไม่มีมูลไม่มีอะไรเพราะว่าก่อนที่จะเก็บเนี่ยเขารักใคร่ของเขาต้องคลุมผ้าให้นอน
ครับ อ่า ฮะ
นะครับอาหารต้องเอาออกกลัวว่าจะมีมดก็ไปไต่อะไรไปตอมกลัวยุงจะกัดกลัวแมวจะตะปบเขากลัวทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ อ่า ฮะ
กรงที่ท่านพูดนี้นะครับราคาหลายหมื่น
ครับ
นะครับบางปัจจุบันเนี่ย 5-6 หมื่น 70,000 นะครับท่านครับ
เวลาที่เราจะตัดสินเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็เรียกว่าคัดออกคัดออกคัดออก
ครับ
แล้วก็จะมีตัวเก่งจริงๆเนี่ยที่เรียกว่าจอมนกมีไหม
จอมนกมีครับท่านมี
อันนี้จะร้องเป็นไงเบิ้ลไหมฮะ
ครับผมคืออย่างนี้จะเรียนท่านว่าการตัดสินนี้จะคัดนกออกเป็นรอบๆจะใช้เวลาช่วงหนึ่ง
ครับ
ที่คณะกรรมการเดินดูนะครับ
ฮะ
ตอนนี้นกเนี่ยมันก็เหมือนคนครับท่าน
ครับ
ความสมบูรณ์แข็งแรงถ่ายขนไหมขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกขอโทษนะฮะ
ฮะไม่เป็นไร
มันก็เหมือนคน
อ่า
นกที่เคยชนะที่หนึ่งวันนี้ไม่จำเป็นต้องมาชนะวันนี้อีก
อ่า
แต่เราต้องดูว่าวันนี้มันสมบูรณ์แข็งแรงไหมปีกมันหลุดไหมขนมันหลุดไหมแต่ถ้าหากว่ามันสมบูรณ์แข็งแรงพลังเสียงมันจะออกมาเต็มๆเพราะฉะนั้นตลอดเวลาตั้งแต่4
อ่า
โมงเช้าเป็นต้นมาเนี่ยมันร้องจนกระทั่งยกสุดท้ายเนี่ยจะชัดเจนมากต่อหน้าคณะกรรมการที่เดินทุกคน
คือพลังเสียง
พลังเสียงจะออกมาแล้วก็
แล้วก็ต้องมีเชียร์กันนะฮะ
มีการมีลักษณะที่นกในสื่อทุกคนได้ครับท่าน
อ๋อ
สื่อได้เพราะปกติเนี่ยสมมตินะฮะคนเลี้ยงเนี่ย
อ่า
ในขณะที่เข้าไปตอนเช้าเนี่ยมีหนอนตัวหนึ่ง อ้าวร้องนกจะร้องนะครับเอาร้องนกจะร้องเพราะนั้นเสียงที่เราสื่อถึงนกเนี่ยเมื่อได้ยินถึงเสียงเจ้าของเนี่ยเขาจะรู้เลยว่านี่คือการยั่วยุให้นกมันมีเสียงเพราะนั้นบางคนเข้าใจว่าเอ้ยไปพูดกับภาษานกมันรู้เรื่องเหรอ
อ่า อ๋อ อ่า
นี่คือความเข้าใจผิดคนไม่รู้จักธรรมชาติ
อ่า
นะครับไม่รู้จักธรรมชาติของสัตว์นะครับสัตว์ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราอยู่ใกล้เราได้
อ่า
มีความใกล้ชิดผูกพันเนี่ยมันจะสื่อกันได้ระหว่างคน
ก็มีหน้าเชียร์กันแหลกลานเลย
ครับผม ใช่ฮะถึงได้เชียร์กันได้ครับ
เชียร์กันได้เลย
ครับผมครับผม
เดี๋ยวนี้ได้หรือยังฮะที่เรียกว่านกที่ร้องอย่างเบิ้ล
มีครับนกที่ร้องอย่างเบิ้ลนี่เราจะลักษณะที่ว่า500ตัว1,000ตัวถึงจะมีสักตัว
สักตัวเลย
ครับถูกครับผม
คืออะไรขึ้นได้จกเลยนะฮะ
หายาก จุกก่อกรีควายเลียวแล้วก็มีจุกควิกจุกควิกก่อควายเลียวไปเลยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ถ้าใครได้มาถือว่ามีโชคนะฮะมีโชค
อ๋อ ช่างภาพของผมเนี่ยก็เลี้ยงนกเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่เขาร้องไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
เขาร้องจกกระเรียกเรียวอะไรก็ไม่ทราบแล้วครับผมเข้าใจว่าคงเป็นนกไหหลำอะฮะ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้ตอนเย็นก็คงจะ
ครับ
ได้ทราบใช่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยวทราบแล้วครับตอนนี้ทราบแล้ว
ตอนนี้ได้แล้วนะฮะครับครับ
ครับทราบผลแล้วทราบว่า อ๋อครับ <laughs> ทราบว่านกของผมไม่ได้ที่หนึ่งด้วยนะฮะวันนี้ครับ
ใครฮะ
ก็นกของผมเองนะ
จอมนกเลย
ครับเพราะว่าผมได้ที่หนึ่งมาทั้งหมดตัวนี้22 ครั้งถ้าได้อีกวันนี้จะเป็นครั้งที่ 23และก็ตัวนี้เป็นนกที่หนึ่งที่ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
น่ะ ฮะ
ที่บางไทรจังหวัดอยุธยา
ฮะ
วันนี้นะครับ
คือต้องจกเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เบิ้ลไหมฮะเบิ้ลไหม
ตอนนี้ไม่เบิ้ลนะแต่ว่าการร้องชัดเจนเพราะพริ้งมีสำนวนยาวและก็
ลอง
ลีลาการเล่นเหมือนกับการห่อเหินนะฮะไปอย่างนี้เรื่อยท่านดูแล้วก็จะชอบใจครับ
น่า
ครับผม
ผมก็อยากจะไปฟังอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณประวิตรมากนะครับ
ขอบพระคุณท่านครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ที่แวดล้อมกันอยู่เนี่ยนะครับคือผู้ที่ส่งนกกรงหัวจุกเข้าแข่งขันอย่างคุณชัยโรจน์เนี่ยร้องเสียงนกได้ดีเหมือนกันดังไงนะ
จกวิกวยอ
จกวิกก็หยอเห็นไหมครับเนี่ยทั้งหมดเลยครับที่นั่งอยู่เนี่ยแต่ละคนแต่ละคนนี่หล่อเหลาเอาการพอๆกับกรงนกเลยนะครับ สนามแข่งขันนกกรงหัวจุก ผมก็มาชวน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ฉัตรชัยสุขการ ซึ่งท่านเป็นรองอธิการบดีสถาบันราชภัฏนครศรีธรรมราช ผู้ซึ่งเคยไป วัดเขาขุนพนมกับผม และท่านเป็นผู้ที่ ทำหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งของสถาบันราชภัฏ เป็นบรรณาธิการเกี่ยวกับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ ของ ชุมชนชาวเขาขุนพนม แน่ละครับ เรื่องเกี่ยวกับกรณี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จะสวรรคตที่เขาขุนพนมหรือไม่ตามความเชื่อของคนทั่วไปโดยเฉพาะ ชาวเมืองนครนะครับเป็นกระแสที่แรงมาก ผมได้มาทำ เรื่องนี้ที่วัดเขาขุนพนม เมื่อ4 ปีก่อน และก็ได้พูดคุยกับ ท่านอาจารย์ฉัตรชัย ตอนหลังก็มีหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง แสดงถึงว่าตอนนี้ บริเวณวัดเขาขุนพนมนั้น เปลี่ยนแปลงไปมากเลยทีเดียวก็อยากจะเรียนถาม ท่านอาจารย์ฉัตรชัยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ ครับ
สวัสดีครับ ครับ ผมคิดว่าเรื่องเขาขุนพนมนี่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือวัดเขาขุนพนมถ้ำเขาขุนพนม
ครับ
เป็นเรื่องที่อยู่ในความทรงจำของคนนครศรีธรรมราชแล้วก็ขยายวงกันมาตั้งแต่ ประมาณ200 ปีที่แล้วนะครับ ที่เป็นจุดสำคัญของวัดเขาขุนพนมก็คือ ถ้ำเขาขุนพนมซึ่งเล่ากันมาเป็นประวัติศาสตร์บอกเล่าว่า
ครับ
ที่นี่เป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อครั้งที่ได้เสด็จสละ ราชบัลลังก์กรุงธนบุรี
แล้วก็ทรงลี้ภัยมา
ทรงลี้ภัยมาที่นครศรีธรรมราช ในกระแสประวัติศาสตร์นั้น ในทางลายลักษณ์เราก็เชื่อว่าท่านพระองค์ถูกสำเร็จโทษ แต่ในความเชื่อหรือในประวัติศาสตร์บอกเล่าของชาวนคร บอกว่าพระองค์ท่านได้ลี้ภัยมาอยู่ที่ถ้ำเขาขุนพนมก็คือบริเวณด้านหลังของวัดเขาขุนพนมเนี่ยนะครับ
คือตามที่ผมได้ยินมา แล้วก็ได้มีอยู่ในหนังสือที่สถาบันราชภัฏทำขึ้นเนี่ย
ครับ
มีเพลงร้องเรือ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ร้องเรือว่า
สงสารแปะหนวดยาว ที่ถึงคราว
สิ้นทุกข์
สิ้นทุกข์นะครับ เป็นเรื่องที่ร้องกันมาเป็นเพลงที่ร้องกันมาประมาณสักเกือบ200 ปีแล้วนะ
ครับ
ครับ ซึ่งถ้าหากว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงก็คงไม่มีใครอุตริแต่งขึ้นมานะครับ
นั่นน่ะสิ
ด้วยเหตุดังกล่าวนี้ก็เลยมีคนแสดงความคิดเห็นว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ว่าพระองค์ลี้ภัยมาที่นี่ ก็มีข้อสันนิษฐานบางประการที่สอดรับกันกับเหตุผลที่ได้พูดถึง ก็คือ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเมื่อครั้งที่ได้ปราบก๊กต่างๆเมื่อครั้งกรุงแตกแล้วเมื่อปี 2310 เนี่ยนะครับ ได้ทรงกรีธาทัพมาปราบเมืองก๊กเจ้าพญานคร หรือก๊ก หรือชุมนุมเจ้านคร ในปี 2312 เจ้าพญานครหนูซึ่งเป็นเจ้าชุมนุมเวลานั้น ก็ยอมแพ้ ก็ทรง ให้นำตัวไปไว้ที่กรุงธนบุรี เจ้าพญานครหนูนี่มีพระธิดาสององค์ ชื่อฉิมกับชื่อปราง
ชื่อปราง
ครับ
ปรางนี่คุณหนูเล็กป่ะ
หนูเล็กครับ
คุณหนูเล็ก
เมื่อ ไปอยู่ธนบุรีระยะหนึ่งก็ได้ถวายตัวเป็นบาทบริจาสมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วก็อยู่มาเวลาหนึ่ง ในช่วงปี 2320 เจ้าพญาคนใหม่ของเมืองนครคือเจ้าพญานครพัฒน์ ก็ได้ขึ้นไปกราบ ไปเฝ้านะครับ
ไปเฝ้า
ทรงถามว่า ภรรยาเนี่ยอยู่สบายดีอยู่หรือเมื่อได้ความว่าได้เสียชีวิตไปแล้วก็เลยประทาน บาทบริจาของท่านคือพระสนมของท่านมา ที่นครศรีธรรมราชให้เป็นชายาของเจ้าพญานครพัฒน์ แล้วก็เมื่อมาถึงเมืองนครก็ปรากฏว่า
ติดมี
มีท้องมีครรภ์มาแล้ว3 เดือน
โอรสติดท้องมา
ครับ โอรสนี้เมื่อ ต่อมาภายหลังก็ได้ชื่อว่าน้อยเป็นเจ้าเมืองเจ้าพญานครน้อย
เจ้าพระยานครน้อย ต้นสกุลของโกมารกุลนานครนี่แหละนะครับ
ครับ
ทีนี้ที่วัดเขาขุนพนมนี่ เป็นที่ทำเลที่เราเชื่อกันว่า ท่านประทับอยู่ที่นี่
ครับ
ที่ตรงนั้น มีโบสถ์มหาอุด
ครับ
อยู่หนึ่งนะฮะ
ครับ
ตอนที่เราไปกันนะโบสถ์มหาอุด
ครับ
จากโบสถ์มหาอุดก็ตอนหลังก็ ในบริเวณนั้นยังไม่มีอะไรเลย
ครับ
นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มีอะไรบ้าง ที่ของแปลกใหม่ขึ้นมา
มีผู้ได้ประสงค์ดีแล้วก็มีความเชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมาอยู่ที่นี่ก็เลยสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากขึ้น
สร้างศาลข้างบนนะฮะ
ครับ ศาลนี้ก็ได้มีการบูรณะขึ้นมาหลังสุดนี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับอดีตท่านรองอธิบดีกรมสามัญศึกษาคือ อาจารย์สมหมายเอี่ยมสมบัติ
ครับ
ได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการบูรณะ
ผมเห็นมี ตัวตึกอยู่ข้างๆไอ้ตอนสมัย4 ปีก่อนกำลังเพิ่งก่อสร้าง ที่เดี๋ยวนี้เป็น
อาคาร
ห้องซึ่ง แสดง
อ๋อเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา
เป็นของกรมการศึกษานอกโรงเรียนไปสร้างไว้
อันนี้นะครับ อันนี้ในนั้นมีของดีมากเหลือเกิน
ครับ ครับและที่สำคัญที่สุดก็คือมีเรื่องราวเกี่ยวกับ
นะฮะ
ถ้ำเขาขุนพนมไว้ด้วย
ที่ในนั้นนะฮะ
ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับลักษณะของหิน เรื่องราวเกี่ยวกับศิลปวัตถุที่พบอยู่ในถ้ำเขาขุนพนม
อ๋อครับ
ก็มาแสดงไว้ที่นี่ด้วย
แล้วก็มีสิ่งก่อสร้างอีกตั้งเยอะแยะมี
แล้ว สิ่งก็
ตำหนัก
สมเด็จพระสังฆราชนะครับ
สังฆราชอยู่ที่วัด
อยู่ที่วัดแล้วก็ด้านหลังของภูเขาเนี่ยนะครับ
ก็มี
มีพระตำหนัก
พระตำหนักของ
ของสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกับ
ในหลวง
ของในหลวงนะครับ เป็นสองหลังเรียกว่าเรือนรับรองหนึ่งเรือนรับรองสอง
รับรองสอง
ครับ
ซึ่งทาง ครอบครัวของคุณสัมพันธ์ทองสวัสดิ์
อดีตท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้
รัฐมนตรี นะฮะได้ อุทิศ
อุทิศที่ดินแล้วก็รวบรวมเงิน
ที่ดิน ถวาย
มาสร้างพระตำหนักถวาย
เวลานี้ก็มีพระตำหนัก3แล้วครับ
ครับ
นะฮะคือของในหลวงของสมเด็จพระเทพรัตน์ ของ
สมเด็จพระสังฆราช
สมเด็จพระสังฆราช
ครับ
นี่ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงของทาง วัดเขาคุณพนมและผมเชื่อว่าที่ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญ ของ ทางนครศรีธรรมราช ผมเชื่อว่าถ้าท่านได้มีโอกาสมาอย่าพลาดโอกาสที่จะไปชม เขาขุนพนมจะได้ทราบถึง ชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรม ของ ทางอำเภอพรหมคีรีโดยเฉพาะทางเขาขุนพนมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีหนังสือดีอยู่ของสถาบันราชภัฏเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ครับ
ก็คงจะมีจำหน่ายอยู่ที่ นิตยสารปรกโพ
ครับ
ของคุณแลมจันทิสาโลครับ
ครับ
ในวันนี้ผมก็มีเวลาน้อยก็คงจะได้มีโอกาสที่จะคุยกับท่านผู้ชมพร้อมกับอาจารย์ฉัตรชัยเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดี